ขวา สวย คนค้างราคาไปไหนไม่รู้ เอาไปอีกหนึ่งเพื่อนโอ้โหยังกับตาเห็นหน้าบิงช็อตเนี่ยบอกเลย ไหนนะเพื่อน เข้าห้อง ปึ๊บ นี่ยังกับตาเห็นอีกเลย โอเคนะครับเรามาอยู่กันในด่านโรงแสดงการบำบัด เกมนี้ผมก็ใส่ add-on เพิ่มมาด้วยนะครับผม เพื่อความมันของเกมนั่นเอง อยู่ไหนกันเลย ไม่มีอ่ะ อยู่ไหนวะ เพื่อนจะเนียนกันดิล็อกเครื่องหมด <laughs> อ๋ออยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะเฮ้ยมันนานไปแล้วนะ โอ้ล็อกเครื่องจะหมดแล้ว อะ อยู่นี่เองโอ้โหกะจะเนียนจนล็อกเครื่องผมหมดเลยว่ะ ไม่ไหวนะเพื่อน ไม่ไหวนะเพื่อน โอ้โหเริ่มเกมผมล็อกเครื่องจะหมดแล้ววะ เอ้ยช่า เอ้ย จะร้อนไปหน่อยจะร้อนไปหน่อยใจเย็นใจเย็นใจเย็น เล่น The Nurse ที่ต้องใจเย็นมากๆเลยนั่นน่ะ ผมชอบ ตี วุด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 ตลอดเลย โอ้โอ้โอ้ โอ้ยโดนเหรอโอเค กระตุกเล็กน้อยอะ <laughs> เมื่อกี้สายสายหูฟังมันหลวมนะครับ โอ้โหเสร็จแล้วซ้าย โอ้โห ไปขวาวะ เดี๋ยวนี้พอสายหูฟังหลวมมันก็ชอบกระตุก เอาไปก่อนเพื่อน โอ้ย อืม ก็ต้องทำใจนะสำหรับปุ่มตีแบบใหม่ ไม่โดน ใจเย็นใจเย็นค่อยๆค่อยๆเล่นนะไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องพูดเยอะ มาสวน อืมติด ไปดักหน้าปากซอยดีกว่า <laughs> เดา เดาถูกซะด้วยยังไงเพื่อน โอ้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 โห ต้องหาซื้อสายใหม่แล้วมั้งใส่หูฟังหลวมแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นบ่อยครับ โอ้โห ผมยกเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวมีใครมาแตะ ไม่ไหวนะบอกเลย ผมว่ายังอยู่ในนี้แหละไม่น่าจะออกไปไหน ไม่มีเสียงว่ะ ไปแล้วกัน ไม่มีเลยว่ะ ไปไหนกันหมดว่า โอ้โหไปผิดเครื่อง โอ้ยหูฟัง โอเคนิ่งยังนิ่งแล้วนะ โอเค อุ้ยแต่ขอขยับ นี่ อะไรอะไรอะไรน้องน้องเมก อืม ไปแล้ววะ อือหืออย่างสวย ไปนอนบนเสาไปเพื่อน สวยงาม ไปแล้ววะ ไปไหนกันเอ่ย โอเคเจอเท้าแล้ว มันจะวิ่งไปทางขวานะครับ ตามแล้วกัน ไม่ซ้ำนะไม่ซ้ำ กระตรงกระตุกอยู่ได้ เรียบร้อย เฮ้ มานอนบนเสาก่อนเพื่อน โอเค กลับไปที่เดิมนะครับ อืมเจอเท้า เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหติด โอ้ขอเหล็กไป <laughs> ขอเหล็กไปก่อนนะ เข้าใจปะ ขึ้นน้ำบน อืม ไหนซ้ายขวาปรับเข้าให้ ไม่มาช่วย เดี๋ยวเราตามเมกโทมัสไปก่อนนะ กลับดีกว่า นั่นไง นี่ไงเรา ไปไหนเพื่อน โอ้โห เข้าข้างในวะ โอ้สะบัดไปไหนวะหน้า โอเค นั่นแน่มานั่งปั่น โอ้เขาไม่มีชงมีเชิง โอ้ย ใจเย็นเย็นอย่าเพิ่งใจร้อนกินแก๊กฮวยไปก่อนไหม เข้าในห้อง โอเคขวา โอ้โห ซอกแซกซอกแซกไปเรื่อยเลย <laughs> เป็นไส้เดือนเลยเนี่ย อุ้ย โอ้โห ใจเย็นๆ ทิ้งแล้วกัน <laughs> แล้วค่อยมาคิดบัญชีใหม่ ขวา สวย <coughs> ดูงี้มาไล่คนนี้แต่แรก <laughs> ขึ้นบนเสาไปก่อนเพื่อน อืมเฟสสองแล้วนะคนเนี้ย อุ้ยจะเสร็จแล้วอ่ะ โอ้มีสปินว่ะ ลืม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  ช่วยเลยเปล่า ยัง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  มีอีกคนเหรอ มีอีกคนเหรอ เอ้ยว่าแล้วมีคนเนี่ย อันนี้ลุงบินเอานี่ก่อนบอลโลถามแน่ลุงบินเนี่ย <laughs> โอเค อยู่ไหนเอ่ยลุงบิน อยู่ที่เดิมหรือเปล่าโอ้ยติดห้อง ไม่มี ไป เรียบร้อยไปหนึ่ง พรลงไปก่อน อ่าเฮ้ยน้องหัวเทาอีกแล้ว ควิกซิลเวอร์อีกแล้ว ขวาวะ ขวาวะขวายาววะ ขวายาว โอ้โหรู้ทัน เอ้ย <laughs> ติดตัว ตัวมันติด ยังไงเพื่อนโยกเปล่านี่โยกกลับเล็กน้อย โอ้โหเคาะแต่เหล็กวันนี้ จะกลายเป็นเด็กช่างแล้วเนี่ยโอ้โห เคาะเหล็กเคาะเหล็ก ไปไหนไปข้างหลัง ติดอะไรวะหน้า ไปทางไหนแล้วเอ่ยออก ไปดัก อืมไม่ทัน ไปไหนแล้วเอ่ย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  ได้ยินเสียงละ นี่เคาะหลังไปก่อนนะ เคาะเหล็กตั้งนานใครวะ โอ้ยไหนติดติดทาง โอเค นี่เอาไปหนึ่งทีก่อนเพื่อน ชาชาชาอะไรวะอ่านไม่ออก โอ้ยเคาะเหล็กอีกแล้วอันนี้ เคาะเหล็กอีกอะไรวะเมื่อกี้มันติดแล้ว <laughs> บล็อกอากาศเหรอ นี่เพื่อนเอาไปก่อน เดี๋ยวกลับไปยกควิกซิลเวอร์ก่อนนะครับ โอเคขึ้นเสาไปก่อนเพื่อน วันนี้จุกลากได้นานมากนะครับ ในทีมนี้นะ แขวนไปก่อน ไม่ต้องเล่นเยอะ มันเมื่อยนะวิ่งเยอะๆมันมันเหนื่อยอ่ะผมก็เลยให้เขาพักนะที่ผมหวังดีนะ ด้วยความที่เรามีจิตใจแบบเป็นคุณพยาบาลนั่นเองนะครับก็เลยแบบให้เขาพักบ้าง ดูแลสุขภาพของผู้รอดชีวิตทุกคน ไปก่อนเพื่อน นั่นน่ะช่วยไวเกิน ตามต่อครับตายหรือเปล่า เรียบร้อยไปเหลืออีกสองคนนั่นเองกับสี่เครื่องจะรอดหรือเปล่าครับเกมนี้เพื่อนๆยาวไปเลย รึด โอ้โหไม่ทัน ไปเกิน ขวาแล้วกัน นี่โอ้โหอย่างกับตาเห็น แต่ก็ไม่ถึงนะ คนนี้ก็ชอบวิ่งยาวนะ ผมไปดักหน้าปากซอยแล้วกัน นี่เอาไปก่อน ลุงบินอยู่ไหนวะ ลุงบินนี่เขาแบบเขาเนียนจนแบบเขาไม่ปั่นไฟเลยนะ ผมดูหลายรอบแล้วเขาไม่ค่อยแตะเครื่องเท่าไหร่เขาชอบ <laughs> เขาชอบแอบเนียน ไหนว่า โอ้ ท้อแท้เนี่ยไปไหนวะ อ้าวลุกแล้ว อยู่ไหนแล้ววะ ไอคนหานี่ก็หาทั้งแมปเลยคนค้านนะคันอ่าเจอละ คนค้านนะคันไปไหนไม่รู้ เอาไปอีกหนึ่งเพื่อนโอ้โหยังกับตาเห็นนะบิงช็อตเนี้ยบอกเลย หายดิ หาไปลุงบินอะ <laughs> โอ้ย เหนื่อยนะบอกเลยแบบ เหนื่อยกว่าไล่อีกผมบอกเลยหาคนเนียนเนี่ย หาไม่เจอสักที เนียนแต่อีกแล้ววะ สาย เอ๊ไปข้างหลัง โอเคครับ วิ่งยาวรึบไปก่อน นี่ดักหน้าอีกแล้ว <laughs> ตายยากอ่ะ นี่ตายยากว่ะ ใจเย็นดิเพื่อน โอ้ยติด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  เฮ้ยเขาสวนว่ะ ไหนแล้วเพื่อน เข้าห้อง ปึ๊บ นี่ยังกระต่ายอีกเลย หาลงบินต่อ โอ้ยดูดิไอเวลาไล่มันมันนานแต่มันสนุกนะแต่ไอตอนที่หาแบบไม่ได้ไล่ใครแล้วต้องเดินหาเนี่ยมันน่าเบื่อแล้วมันก็เหนื่อยด้วย มันต้องเดินเยอะไง อ๋อ อันแน่ แต่ผมเอานี่ไปแขวนก่อนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไงดีวะ ปล่อยแล้วนั่น เดี๋ยวถ้าผมหยิบไปแขวนเดี๋ยวเขาจะไปไหนวะ อ้าว นี่นั่งเนียน คือถ้าหยิบไปแขวนเดี๋ยวเขาจะหนีไปแอบอีกทีฮะผมก็เลยแบบเออไล่ไล่ต่อดีกว่านะ เพราะว่าระหว่างที่หยิบไปแขวนนะมัน เราไม่เห็นตัวเขาไงคนนี้เขาเนียนจัดเลยหาทั้งแมปเลย โอเคก็เก็บสี่อันเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว นี่ บวชไปก่อนหมั่นไส้ ก็ถือว่ากินเวลาพอสมควรเลยนะครับ โอเค จี จี ฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเรา แล้วเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ